สวัสดีค่ะกับพี่อังคนบ้านป่าอีกแล้วค่ะ วันนี้พี่อังอยู่บ้านหลังเขานะคะ บ้านหลังเขาซึ่งอากาศก็ยังร้อนอยู่ เพราะว่ามันน่าร้อนนะคะ พี่อังเข้าป่าค่ะ ซึ่ง ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยค่ะ เพราะว่าอากาศมันร้อนเกินนะคะ ปกติเนี่ย เข้าป่านี้ก็จะไม่รู้สึกเหนื่อยเลยนะคะ เข้าไปประมาณ สี่ห้า กิโลค่ะ ไม่ไม่ไกลนะคะ จากที่พักค่ะ ก็จะได้สิ่งนี้มาค่ะ ว่านหัวครูค่ะ หรือว่าเอื้องผึ้ง หรือว่าเขาเรียกว่าเอื้องดินนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะของเขานะคะ ก็จะเป็นกลมๆอย่างนี้เลยค่ะ กลมแล้วก็ค่อนข้างแบนนะคะ ตอนแรกพี่อังนึกว่าจะเป็นเอื้องเอ่อ เอ่อพญาอึ่งนะคะ แต่ไม่ใช่นะคะ นี่คือเอื้องหัวครูค่ะ เขาก็จะมีรากออกมานะคะ แต่ว่าจริงๆเขาขยายด้วยกันแบบเอ่อหัวของเขานะคะ ก็จะทยอยออกมานะคะ ด้านข้างๆค่ะ นี่ค่ะ ก้านของเขาก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ ดอกของเขากำลังจะออกนะคะ แต่ตูมอยู่ค่ะ ตูมอยู่แล้วก็ผลิออกมานิดหน่อยนะคะ ลำต้นก็จะตรงค่ะ เป็นกล้วยไม้ ดินนะคะ เขาเรียกว่ากล้วยไม้ดินนะคะ ใบก็จะคล้ายๆกาบ มีสี มีหลายสีมากเลยค่ะ กระจัดกระจายอยู่ทั่วทุกภาคของประเทศไทยค่ะ ดินที่พี่อังจะมาขยายวันนี้ก็เหมือนที่พี่อังทำคลิปไว้นะคะ ดินมีดินฐานดินแกบ มีทั้งใบช้ำฉา น้ำหมัก แล้วก็โอ้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ อะไรที่เรามีนะคะ แล้วเขามีประโยชน์อย่างเช่นมีแคลเซียมมีอะไรเราก็ใส่ลงไปเหมือนกันค่ะ ที่สำคัญก็คือน้ำปูนใสพี่อังก็จะใส่เหมือนกันนะคะ ก็จะมาขยายไว้ก่อนนะคะ ไม่ได้เอามาเยอะค่ะ เอามาแค่สามหัว พี่อังก็จะมาขยายไว้ก่อนค่ะ ให้เขาแข็งแรงก่อนนะคะ ว่านหัวครูนี้เป็นกล้วยไม้ดินนะคะ ที่มีหัวอยู่ใต้ดินค่ะ รูปร่างค่อนข้างกลมแบนเป็นหัวหัวอย่างที่พี่อังบอกเนี่ยนะคะ ส่วนใบของเขานะคะจะ เรียวยาวเป็นรูปหอกค่ะ แตกต่างเอ่อแตกแยกออกไปนะคะ หัวใต้ดินค่ะ มีร่องหยักเป็นจีบคล้ายก้าพืชตระกูลปาล์มนะคะ ปลายใบแหลมค่ะ ขอบใบก็จะเรียบนะคะ แล้วก็จะทิ้งใบเมื่อออกดอกค่ะ แต่ว่าไม่มีใบให้เห็นนะคะ นี่ค่ะ พี่อังก็จะขยายอย่างนี้ไว้ให้เขาแข็งแรง เดี๋ยวอีก สามสี่ วันเรามาดูนะคะว่าเมื่อดอกเขาออกค่ะ นี่ค่ะ ดอกออกแล้วค่ะ ทยอยออกนะคะ เริ่มแทงออกมาแล้วนะคะ การออกดอกนะคะ ออกเป็นช่อค่ะ ออกเป็นช่อดอกมีหนึ่งเพียงแค่หนึ่งช่อนะคะ ออกจากกาบเดียวกันนะคะ ที่หุ้มโคนเอ่อก้านใบนะคะ ก้านเป็นช่อตรงยาวนี่แหละค่ะ มีดอกย่อยได้ถึง ยี่สิบห้า ดอกเชียวค่ะ ก็จะเริ่มทยอยบานจากโคนก้านของช่อนะคะ ไปปลายแล้วก็ไปปลายกีบโค้งงุ้มเข้าปลก ปลกหมายถึงงุ้มเข้านะคะ กลีบของเขาเนี่ยค่ะกลีบไม้ชนิดนี้นะคะ จะมีสีที่กลีบดอกนี่แตกต่างกันไปนะคะ ตามสภาพภูมิประเทศนะคะ ก็จะเอ๊ะบางที่บางที่ทำไมสีนั้นสีนี้อะไรอย่างนี้นะคะ ดอกของเขานี่จะออกจากโคน ออกเป็นกอๆนะคะกลีบเลี้ยง จะเป็นกลีบดอกสีเขียวอ่อนๆเลยนะคะ หรือว่าสีชมพู ถึงสีแดงอมม่วง แล้วก็มีแต้มเอ่อแต้มเหลืองเข้มที่กลางกลีบปากของเขานะคะ เห็นไหมคะ พี่อังก็พยายามอธิบายตามที่เห็นนะคะ บ้างก็จะพบที่สีน้ำตาลแกมแดงนะคะ หรือว่าชมพูเข้มนั่นเองค่ะ ชมพูอ่อนหรือว่าขาวนะคะ มีอยู่ทั่วไปทุกภาคของประเทศเลยค่ะ สามารถที่จะพบเห็นได้ในป่าหลายแบบเช่นกันนะคะ อย่างเช่นป่าพรุ ป่าสน แล้วก็ชอบนาเอ่อชอบออกตามซอกหินเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาชอบชื้นๆเหมือนกันค่ะ ชอบแสงแดดน้อย จริงๆที่เขาชอบนะคะ คือชอบแสงแดดน้อย แล้วก็ชอบอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ คืออยู่ร่วมกันนะคะ อยู่ตามริมน้ำชุ่มๆอะไรอย่างนี้นะคะ ออกได้ออกดอกได้ตลอดทุกสภาพอากาศเลยนะคะ ทนมากๆเลยค่ะแต่เขาก็เจริญเติบโตกลางแจ้งได้ด้วยนะคะ ดอกที่เขาออกนี่นะคะ จะออกอย่างที่พี่อังว่านะคะ ออกช่วงกุมภาพันธ์ถึงมิถุนายนค่ะ ถ้าคนรักต้นไม้นะคะ ก็จะมีหลากหลายนะคะ ถ้าเรามีพื้นที่น้อยแต่เราปลูกหลากหลาย เราก็จะมีความสุขนะคะ นั่งดูไปว่าเออว่าต้นอันนี้นะเขาเจริญเติบโตแล้วก็ขยายหรือแบ่งปันอย่างนี้นะคะ อันนี้พี่อังก็เอามาจากป่านี่ค่ะ แต่ก็ไม่ได้เอามาเยอะนะคะ เอามาขยายค่ะ เพื่อให้เขา มีอยู่ในบ้านหลายๆอย่างค่ะ แล้วก็มานำเสนอทุกๆคนนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามาชมนะคะ ขอให้สุขภาพพลานามัยแข็งแรง ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ